สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือชาวราศีเมถุนนะครับ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ซึ่งหลังจากวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานี่นะครับ ดาวราหูย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภ ทำให้ราศีต่างๆเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งราศีเมถุนด้วย และในเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ก็จะมีดาวเปลี่ยนแปลงโคจรเปลี่ยนตำแหน่งไป โดยในวันที่ เก้า ตุลาคมนี่นะครับ ดาวอังคารย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งจุลจักร วันที่ สิบ ดาวพุธย้ายนะครับ เข้าราศีกันเป็นเกษตราธิบดีในตำแหน่งที่เป็นมหาอุด วันที่ สิบเจ็ด ตุลาดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลเป็นนิจ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันในตำแหน่งที่เป็นนิจ และนะครับ ดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับ ที่อยู่ในราศีธนูโคจรเดินหน้าปกตินะครับ ในราศีธนูในภพปัตตนิของท่านนี่นะครับ โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าปกติในราศีธนูให้คุณในตำแหน่งเกษตรนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนเป็นยังไงนั้น เรามาดูที่ด้านแรกนะครับ ลักษณะนิสัยตัวตนทั่วไปของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุนนี่นะครับ มาสถิตอยู่ในภพพันธุในราศีกัน เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุด ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งมีตำแหน่งที่เป็นนิจนะครับ มาจากภพวินาศ ซึ่งดาวพุธในตำแหน่งราศีกันเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าปัญญาของโลก ดังนั้นจึงส่งผลให้เจ้าชะตานะครับ เป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลม ปาณีตสุขุม โดยเฉพาะผู้ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนนี่นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้จะส่งผลให้ท่านสามารถที่จะฟังพูดคิดอ่านเขียนเรียนรู้ หรือพลิกแพลงมีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคโจทย์ปัญหาต่างๆ ท่านจะสามารถผ่านมันไปได้ และชาวราศีเมถุนนี่นะครับ ในช่วงเดือนตุลาท่านจะรู้สึกว่าท่านเป็นคนชอบ อยากที่จะเรียนอยากที่จะรู้จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และชีวิตของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ท่านจะรู้สึกว่าชีวิตของท่าน มีความรักความผูกพันกับญาติพี่น้องนะครับ อยู่ห่างญาติพี่น้องไม่ได้ ห่างบ้านไม่ค่อยได้นะ อยู่ติดบ้าน ชาวราศีเมถุนในเดือนตุลาเนี่ยนะครับ ท่านจะอยู่ติดบ้าน อยู่กับญาติพี่น้องห่างเขาไม่ได้ และ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสที่เดินหน้าปกติแล้วนะครับในช่วงนี้ในราศีธนูในภพสุภะซึ่งดาวเสาร์มา จากภพกัมมะ นะครับจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นมีอำนาจมีสิทธิ์เด็ดขาดในตำแหน่งหน้าที่การงานที่รับผิดชอบ ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับในเดือนตุลานี้นะสิ่งที่โดดเด่นที่สุด นะครับโดดเด่นที่สุดเลยนะ คือการที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น จากที่ท่านเป็นลูกน้องท่านก็จะกลายเป็นหัวหน้า นะครับจากที่เป็นหัวหน้าก็เป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการหรือสุดท้ายอาจจะได้เป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับเป็น ซี อี โอ ในที่สุด อันนี้คือลักษณะทั่วไป นิสัยตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับด้านแรก ต่อมาดวงด้านที่สองก็คือดวงด้านการเงิน นะครับดวงด้านการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในภพกดุมภะ ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนไปสถิตในภพลาภะ จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับได้ลาภเกี่ยวกับการเงินได้โชคลาภเกี่ยวกับการ เงินนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ช่วงนี้ถ้าทำอาชีพค้าขายนี่นะครับถ้าชาวราศีเมถุนทำอาชีพค้าขายท่านก็จะแบบ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับซื้ออะไรมาก็ขายออกไปได้หมดนะครับหรือทำกิจการงานใดก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน หรือบางครั้ง นะครับ เงินมาแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะได้มันมาเนี่ยนะครับ แต่มันก็ได้มาคือมาแบบฟุกๆนี่นะครับอันนี้คือดวงการเงิน ของชาวลัคนาราศีเมถุน ด้านที่สอง ด้านที่สามดวงด้านการงาน นะครับดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวเจ้าเรือนการงานนี่นะครับคือดาวพฤหัสบดีไปสถิตในภพปัตตนิในราศีธนูเป็นเกษตร และในเรือนกัมมะมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมากุมลัคนาอยู่ในเรือนในตำแหน่งที่เป็นจุลจักรจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานกับคู่ครองกับคนรักหรือได้ทำสัญญงสัญญา นะครับร่วมกับเพศตรงข้าม การงานส่วนใหญ่ของท่านจะเกี่ยวกับสัญญาข้อผูกพันต่างๆนะครับโดยคนรักหรือคู่ครองของท่านนี่แหละเป็นคนแนะนำเป็นคนช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะครับของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้และดาวอังคารนี่นะครับย้ายจากราศีเมษ ในภพราพะมาอยู่ในเรือนกัมมะในราศีมีนได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักรจะส่งผลให้การงานของคุณเมื่อท่านคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดโชคเกิดลาภหรือได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นซึ่งราศีเมถุนในเดือนนี้ถือว่ามีความโดดเด่นนี่นะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเจริญในหน้าที่การงานนะครับคนที่เป็นลูกน้องก็ได้เป็นหัวหน้าได้เลื่อนขึ้นนะครับเป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการนี่นะครับ ในที่สุดก็เป็น ซี อี โอ ขึ้นมา อันนี้คือดวงการงาน นะครับที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับของชาวลัคนาราศีเมถุน นี่คือดวงด้านที่สามดวงด้านที่สี่นะครับดวงด้านความรักดวงความรักของชาว ราศีเมถุนนี่นะครับ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเกษตราธิบดีในราศีธนูให้คุณในตำแหน่งเกษตรก็คือมีความมั่นคงนี่นะครับ จะส่งผลให้เรื่องความรักของเจ้าชะตาเนี่ยนะครับ คุณจะพบคู่แท้ เป็นแบบบุพเพสันนิวาสนะครับ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ มีฐานะที่มั่นคง แต่มันก็มีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะในราศีมังกรนะครับ มาอยู่ร่วมในราศีธนูในภพปัตตนิด้วยนะครับ คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบห้า ธันวาเนี่ยนะครับ หกสาม เนี่ยนะครับ จะส่งผลให้ความรักของชาวราศีเมถุน อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆเข้ามาเนี่ยนะครับ แต่ไม่สามารถทำอะไรคนที่มีคู่มีความรักมีคู่ครองได้ เพราะความเป็นเกษตราธิบดีของดาวพฤหัสบดีเนี่ยครับ จะลดผลของดาวเสาร์นะครับ ให้ผลของมันเนี่ยเกิดน้อยที่สุดหรือไม่ส่งผลเลยนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านที่สะสมมาเนี่ยนะครับ คนโสดนะครับ เรามาดูคนโสด คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักที่เป็นเนื้อคู่ที่ได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ เป็นคู่สร้างคู่สม เป็นบุพเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส ซึ่งลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดู คือเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ เป็นผู้ชายก็รูปร่างแข็งแรงกำยำบึกบึน เป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะสูงนะครับ อันนี้คือคนโสด ส่วนคนมีคู่ มีคู่ครอบครัวแล้ว ถ้าท่านได้แต่งงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับ จะส่งผลให้ชีวิตมีความมั่นคง เพราะคู่ครอง เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่ด้วยกันแล้วช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะทำให้ชีวิตคู่ของท่านนี่นะครับ มีความสุข มีความมั่นคงนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณตอนนี้ คือดวงโดยทั่วไปนะครับ หรือบางส่วนของชาวลัคนาราศีเมถุน ตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ฝากชาวลัคนาราศีเมถุน กดติดตาม กดไลค์ให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปทั้งต่อไป ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุน ตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จงมีความสุขร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงตลอดกาลตลอดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ